ด้วยความที่พอครับเป็นแบรนด์พรีเมียมจากทางฝรั่งเศส แล้วก็นำเข้าวัตถุดิบจากทางฝรั่งเศสด้วย ผมก็เลยเลือก 3 เมนูที่เป็น signature มาในแต่ละหมวดเพื่อมาใช้กับ Bucher ครับ เมนูแรกครับ Bucher Kurobuta Sausage Burger ขนมปังที่ใช้ครับเป็นขนมปัง brioche เบอร์เกอร์ brioche เราครับจะเป็นหอมนุ่มชุ่มเนย ตัวเนื้อสัมผัสจะมีความหอมของกลิ่น charcoal ในไส้กรอก on top ด้วยเชดดาร์ชีสแล้วก็ไข่ดาว เสิร์ฟพร้อมกับเฟรนช์ฟรายครับ เมนูที่ 2 นะครับ เป็น Bucher Truffle Sausage Pasta ครับ เมนูเส้นยอดนิยมครับของทางพอครับ มาดัดแปลงให้เข้ากับ Bucher Truffle Cheese Sausage เพิ่มความเข้มข้นโดย Truffle Oil และ Black Olive Green Olive on top ด้วย Parmesan Cheese ครับ เมนูที่ 3 นะครับ Bucher Double Cheese Croissant นะครับ เราใช้ครัวซองที่แป้งและเนยเป็นสูตรเฉพาะที่นำเข้าจากทางฝรั่งเศส บวกกับแฮมนะครับของ Bucher ที่มีกลิ่นหอมรมควันเป็นเอกลักษณ์ เพิ่มความเข้มข้นด้วยเอมเมทัลชีสและมอสซาเรลล่าชีสด้วยส่วนผสมที่ลงตัวนี้นะครับ เมนูนี้หอมกรอบอร่อยมากๆครับ ขอเชิญทุกคนนะครับมาทานเมนูสุดพิเศษทั้ง 3 เมนูนี้นะครับจากทาง Bucher และพอลในเทศกาลวันชาติฝรั่งเศสตั้งแต่ 1 กรกฎาคมถึง 30 กันยาที่ร้านพอลทุกสาขานะครับ แวะมาทานกันเยอะๆนะครับ